หาเงินได้จากการมีชื่อเสียงนะครับคนเหล่านี้มีเส้นไหนเราตามมาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่หาเงินได้จากการใช้ชื่อเสียงของตัวเองนะครับเขาจะมีเส้นอาทิตย์เห็นไหมครับเส้นอาทิตย์จะเกิดขึ้นหลายเส้นมากนะครับ มีเส้นอาทิตย์ที่ยาวตรงนะครับแล้วก็มีเส้นขนานนะครับขนาบข้างเส้นอาทิตย์เนี่ยหมายถึงการสนับสนุนหมายถึงชื่อเสียงที่โด่งดังมากขึ้นนะครับคนเหล่านี้จะมีความโชคดีนะครับเส้นตรงเกิดขึ้นบนเนินอาทิตย์หรือที่เรียกว่าเนินสำคัญเนี่ย เป็นเส้นที่โชคดีนะครับเนื่องจากเนินอาทิตย์เนี่ยหมายถึงพลังงานทั้งหมดนะครับหมายถึงแสงอาทิตย์นะครับบนเนินอาทิตย์จะมีแสงสว่างถ้ามีเส้นตรงนะครับมีถนนที่ยาวดีนะครับ การมีชื่อเสียงก็จะง่ายขึ้นนะครับเขาจะมีโชคดีนะครับมีเกียรตินะครับหาเงินได้จากการที่เขามีชื่อเสียงนะฮะมีชื่อเสียงเยอะเห็นไหมครับมีหลายเส้นนะครับมีชื่อเสียงมากนะครับได้การยอมรับนับถือจากสังคมมากเขาสามารถใช้ตรงนี้เป็นช่องทางการหาเงินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักพูดนักการเมืองหรือว่าจะเป็นดาราก็แล้วแต่ควรจะมีเส้นตรงหลายๆเส้นนะครับบนเนินอาทิตย์นะครับอันนี้จะเป็นการหาเงินนะครับได้จากชื่อเสียงของตัวเองนะครับ